นี่คือทีมงานของเทพสมพรนะครับผมพระเอกใหญ่ของมือวันนี้นะครับผม
คอยลุ้นมาเรื่อยครับทุกความรู้เดียวนะครับพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันนะครับตอนนี้เวลากะ190ผ่านไปครับผม พี่น้องเลยอีกแล้วละแต่ระวังนะครับก็มีแต่เหงียนไว้ตั้งเลยนะครับ200ผ่านไป ก็โยกก็เรือน ลอยต่ำลงเรือนต่ำลง หัวด้านซ้ายหางด้านขวาครับผม
นักบอลนะครับ 1,165,000 บาท
นั่นคือเงินช่างนะครับผม
ส่วนราคาพี่น้อง เลยนะครับแต่บอกแยกยอดสักทีนะครับ เชิญมาคุยกันแล้ว
1,160,000 บาทนะครับ เงินสร้างนะครับผม
คุยกันได้หรอกคุยกันเลยได้ไหม ในแมงวายในตัวเลขของผมมา ผู้ยังพันธาแบ่งจัดสรรปันส่วนแล้วบอกง่ายมาง่ายสิประกาศให้ อันนี้ถือว่าเป็นแมตช์ยุดโลกอีกหนึ่งแมตช์นะครับ แน่นอนมากๆ ไปครับ2,200,000 กว่าบาท ให้เกียรติการก่อนนะครับพี่น้องทำการทุนฐานที่หนึ่งเทพสมพร
เป็นแมตช์ชิงเงินล้านอีกแมตช์หนึ่งครับผมสำหรับทีมงานของเทพสมพรนะครับ
คุยกันเลยก็ทำเด้อแม่
เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามื้อนี้สิเป็นรูปลักษณ์แบบใดนะครับสำหรับทีมงานของเทพสมพรนะครับ
จงเป็นในสู่กันสมศักดิ์ศรีครับพี่น้องเมฆก้อนเดียวกับผมนี่นะครับวันนี้ อย่าไปคิดว่าจะไปกินมูมีมีบัตรพิษนะครับ
ท้องฟ้านี่ถือว่าเป็นใจสำหรับมื้อนี้เลยครับผม หลังจากเมื่อเช้านะครับผมเมืดฟ้ามัวดินนะครับ ตอนนี้ ท้องฟ้าสวยงามเลยครับตอนนี้ เงินสร้างล้านเอ็ดนะครับผมเกือบล้านสองนะครับสำหรับทีมงานเทพสมพร
1,180,000 บาทนะครับยอดล่าสุดนะครับ
1,180,000 บาทครับผม
ไปก่อนให้ท่านผู้แทนท่านเขาคุยกันก่อนนะครับราคาจะไปต่อรองกันทั้งรุ่น
อันนี้ ยอดบนิ่งนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ
แต่หมายกาได้สู่กันสมศักดิ์ศรีนะครับเพราะว่าแปลนนี้นะครับ
ครับผม อากาศแบบที่เห็นพ่อเห็นข้างนะครับว่าจะสิข้างบ่นั่นนะครับ
อากาศเป็นอากาศที่เราใส่ไปเมื่อจะไป
ไปก่อนหลาน
โอ้โหแบบนั้น
ครับ หมอพอเป้ เป้มังกรบินเป้หมอนั่งให้ มีวูบแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นมัดฮุบ
ตอนนี้กำลังคุยเลขอยู่ครับเลขกำกับ ตอนนี้ มาเปิด85 15 วินะครับผมแต่ว่าทางทีมช่างยังบ่ได้สู้นะครับ85 15 วินะครับผมทีมช่างบ่สู้นะครับตอนนี้ เงิน 1,180,000 บาทนะครับ
ผมก็มามันจะได้เล่นกันอยู่พี่น้องนะครับ เลขนี่มันก็ได้ไกลกันนะครับ ในฐานะเป็นคนกลางกับ สภาวะของพี่น้องแฟนบัญญัติตอนนี้ ล่อแร่นะครับ มาหลายมัด บางทอง โดนเลน
นะครับพวกคนดังตอนนี้ไปอยู่ที่ไอ้นุ่มเสือไล่ หนุ่มเสือไล่อยู่แถวนาทาน
บอกเป็นบางนี่นะครับผมบอกพี่บอกน้องมีนักมีนอกนะครับ
ครับผม
เบิ่งกันนะครับ
อยู่บางนี้แล้วปิดท้าย ครับปิดท้ายแน่นอนนะครับเทพสมพรประชาสัมพันธ์บอกพี่น้อง เป็นบาง
ขอบคุณฝ่ายดินขอบคุณสภาพอากาศนะครับ
ครับผมได้ต่อสู้กันแบบสภาพอากาศแบบนี้แทน บ่เสียใจเลย
เป็นเรื่องไม่ได้เลยนะครับฟ้า
ผม
ดินฟ้าอากาศแบบนี้นะครับ
ตอนนี้กำลังคุยราคาอยู่ครับ
บอกไม่ค่อยมีลงไปใส่เป็นไฟลงหันสบายใจได้
สำหรับทีมงานเพชรโพนงัวนะครับเพชรโพนงัวกะเตรียมตัวกันมาได้
เทพสมพรนี่ดังที่สุดในเมืองไทยเจ้าไปเด้อลูกครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง80 15 วิ 1,290,000 บาท
80 15 วิครับผม
2,400,000
นี่คือ อาบาผลไฟของอาบาผลของไฟมันมีแพ้หรือชนะ สิ่งต้องถึงใจไว้ในหนึ่งในหนาของคนเป็นไฟบา ครับนะครับที่การต่อสู้กันเรื่องทางนี้
ครับผม
อะไรครับ
บอกว่าบางทีขึ้นแล้วลงมาเพราะว่าที่แม่ชนะทั้งทีมงานบอกแล้วว่ากับปีนี้ขอปิดท้ายแต่เพียงตอนนี้ก่อนนะครับ ว่าจะได้เบิ้งสาวน้อยเป็นบันแพงหรือว่าจะได้เบิ้งรถแห่นะครับ
1,900,000 1,990,000 80 15 วิ ขออนุญาตท่าน ขออนุญาตนะครับ ตก ร้อย 10 บาท20 บาทคือ เขาคว้าแชมป์ในทุกๆสนามที่เขาทำการ เทพสมพร ได้รับการกล่าวขานถึงหลายที่สุดในพศนี้ ขึ้นสูงสูง ลงช้าช้าทำคะแนนเด็กขอให้ทีมงานเทพสมพรต้อง
3 2 1 ไป
ฮะ เฮ้ยครับพี่น้อง ฝากไว้กับโชคไว้หมานนะครับ
ผม ตัวเลขสูงนะตัวเลขสูง
พี่น้องก็ไม่ต้องไปใกล้กลางมองสูงนะพี่น้องเด้อเบิ่งอยู่ข้างนอกนะครับให้เพิ่นตัดสินไป ถ้ามันเบียดมันสิเข้าไปเดินไปเบิ่งเขาจะไปเบิ่งนะครับ
เจมส์พวงของข้อนะครับมียึกยักไปเลย เบิ้งครับ เบิ้ง เช็คเลยนะครับเราพับเขาแล้ว เราพับครับครับจึกจักนี่เราพับเลยนะครับเอ้ยท่านเอ้ย ช่วงเขาข้อนะครับ นานเป็นไม้ตีกอล์ฟ โอ้
นี่คือการต่อสู้กันในเชิงของความถูกหมานนั่นนะครับ
ครับผม
พี่น้องเราไป
เขาข้อจังหวัดสุดท้ายนะครับผมยึกยักนะครับผม
ประมาณ3 วา
ไปกระตุกหยอดจักหน่อยนะครับ
เราพับเป็นไม้ตีกอล์ฟแดง มีความเบานะครับ
โอ้
อะไรวะ มา ทางนี้ก็ต้องลุ้นก่อน
ตอนนี้บั้งไฟบ่สมบูรณ์นะครับ
มีความเบาเลยนะครับ
บั้งไฟบ่สมบูรณ์นะครับ
ลุ้นไปครับเห็นกันไหนมากันสั้นพี่น้อง
เล่าพับเป็นไม้ตีกอล์ฟนะครับ แต่มีความเบา เกือบนะคือ380นะครับผม
นะครับที่ทีมงาน ได้มาเป็นธุรการนะครับในครั้งนี้
หมวกนี่คือ415วินะครับ
ไปลงไป เป็นไม้ตีกอล์ฟ รูปลักษณ์แบบนี้ชัดเจนนะครับ
เหลือทำการสิเจ้าได้บ่พี่น้องเมื่อนี้เขาสู้เพื่อพี่น้องครับ
อยู่นะครับ
สู้เพื่อพี่น้องครับมันประมาณอยู่กับไปนะ
30ผ่านไปลุ้นไป
เอาครับ กำลังใจซอยสร้างเพิ่นครับผม
ขอกำลังใจครับขอกำลังใจ
สมพรนะครับผมมื้อนี้สู้สู้อีหลีครับผม
สู้เต็มร้อย
นักสู้หน้าเดียวครับผมสำหรับทีมงานของเทพสมพรนะครับ
คอยอยู่คอยเคลื่อนการเล่นเอา
ไปกับ2.4 ล้านนะครับผม
หัวใจก็เป็นแห้ง
โอ้ย ตื่นเต้นได้เพิ่นครับผม
ขึ้นโดยยุเมฆขาวก่อนที่ร้อยโตครับ
ตอนนี้บ่อยากได้
คอยลงไปเคลื่อนตอนนี้เวลา160ผ่านไป
คลิปนี้ขอ
ลุ่นไปเรื่อยๆพอลุ่นไปเรื่อยๆครับผม
ไทย ฟังกรรมการภาคไปยาวๆนะครับผมสิบอ
170ผ่านไป
ตอนนี้170คะแนนนะครับ เกือบสูงแห้งครับผม380 คะแนนครับผม
เดี๋ยวสิบอกมาดอก อารมณ์มาตำพี่น้องคอยเบิ่งน้ำกันนะครับตอนนี้ตาเปาการเริ่มชัดเจนนะครับ ยัง
สู่คักสู่แน่ครับผมทีมงานนี้ สู่นาเดียวครับ
พี่น้องลุ้นกันไปนะครับนี่
12 12
เบานะครับถือว่ามีความเบานะครับท่าน
12บังยังบ่ได้แพ้นะครับ
บ่ได้มีสูงบ่ได้มีใดทั้งสิ้น
ชนะมาตลอดนะครับผม
200ผ่านไป
เอาครับ 200 แล้วครับผม
ครับผม สูงนะครับสูง เห็นอะไรนั้นชัดเจนกันพอนะครับจะมีขาว นะครับนี่ ขาวนวล
ฟังยาวๆครับฟังยาวๆครับ
อาการ ข้างหน้าตรงนี้เป็นจังไดนะครับแต่ตอนนี้เห็นไหมวัดสั้นนะครับ
รูปลักษณ์เป็นแบบไหนฟังยาวๆเลยครับผม
พี่น้องอยู่ตรงไหนเพิ่งเห็นเบิดนั่นละนายนั่นขาวนะครับนั่นขาววงกลม ครับผม อยู่ใสก็เห็นเบิดนะครับนี่คือมวยใหญ่มัดหนักนะครับครับ
รุ่นยาวๆครับรุ่นยาวๆ
เปลี่ยนโตโยกตัวนี้มีขาว240ผ่านไป
เอาครับ240นะครับผม ตอนนี้ต้องหาเกือบก่อนครับ 380
มันได้รุ่นนะครับพี่น้องได้รุ่นทั้งสองกำสองฝ่ายครับ
เอาละครับ โอ้ตื่นเต้นนะเพิ่นครับผม
ลงมาต่ำๆจะเป็นจังไรนั่นโปรดติดตาม ได้รุ่นทั้งสองกำสองฝ่ายครับ
มันทายบ่เห็นนะครับซูมขึ้นไปเบิ่ง
อย่าวูบด้วยดอกพูดเลยคือสั่นแห้งแต่ไอ้อย่าสั่นอย่าสั่น
บ่เห็นนะครับ
พี่น้องครับ270ผ่านไป พูดนะครับพี่น้องเบิ้งนะครับเป็นผ้าขาวนะครับที่เป็นก้อนเป็นก้อนด้านบนนะครับเห็นน้ำกันนะครับพี่น้อง เห็นน้ำกันนะครับ นั่นขาวนี่เป็นชั้นเป็นชั้น ลอยตามลมแล้วนะครับตรงนี้ลอยตามลม290ผ่านไป ลุ้นไปครับลุ้น เรื่อย ลุ้นไปครับขึ้นลงมาจะมีขาวไล่ขวาง ขาวนะครับนั่นขาวไล่ขวาง ลอยกลุ่มควัน ออกมาจะเป็น ช่องเป็นฝาน้ำเงินนะครับฝาน้ำเงิน คอยโยกคอยเคลื่อนลอยตามลมเคลื่อนตามลมเบาๆ320ผ่านไป นะครับนั่นแล้วก็จะมีปากขาวน้อยๆบาง ขาวบางๆที่ประมาณหนึ่งว่าจะกระทบขาวที่เป็นรูปไนกี้นะครับไนกี้หัวหัวด้วยกันเด้อ ขาวๆเคลื่อนตัวเข้าไปแล้ว สีผ่านไป โอ้ยเร็วเนี่ยพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ยนะครับเบิ่งนะครับ พี่น้องเห็นน้ำกันนะครับบอกมาเบิ่งทางนี้เด้อนะครับพอดอกคุณได้ทุกที่ด้วยกันเด้อ ครับ ครับเบิ่งให้เห็นนะครับเบิ่งให้เห็นครับนั่นขาวแล้วนั่น นะครับเปิดลมแล้ว คอยลุ้นมาเกินหน้าขาวนวลๆหลังจากนี้เข้าเป็นเส้น60พันไปแล้ว เคลื่อนตัวเข้ามาหาฝ่าเท้าเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ ฝ่าเท้าเป็นกลุ่มเป็นก้อนออกมาจากนี้ เบียดต้นไม้ลงมา ตามลงมา ตึง พี่น้องครับ380คะแนน
ชัดเจนนะครับ
380คะแนนนะครับพี่น้องได้ซ้ำนี่นะครับ
เด้ออยู่ถนนนะครับ
ครับผม
380ครับผม ถือว่าหมานสุดๆนะครับบั้งไฟเล่าพับได้380
ชัดเจนครับชัดเจน
โอ้ยบั้งไฟหมานแห้งครับ บั้งไฟเล่าพับนะครับ เห็นหน่อยๆนะครับช่วงลงก่อนไปใหม่อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ มันไปไกลนะครับ
ตามนั้นนะครับพี่น้อง
เกียงครับเกียงครับโอ้ยสุดยอดของเพิ่นอีหลีครับ
พี่น้องมาคุยกัน
380ครับผมบั้งไฟเล่าพับนะครับ ถือว่าเป็นบั้งไฟที่หมานแห้งนะครับ
บั้งไฟแล้วนะครับ
เป็นบั้งไฟหักเงินนะครับผม ใครสิคิดว่าบั้งไฟเล่าพับสิได้380คะแนนนะครับผม โอ้ยเกียงครับผม